สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีกับข้าวนะครับ มีอะไรบ้าง
มีแกงหอยครับผม หอยจุ๊บ แล้วก็
แกงส้ม
แกงส้ม
ปลาทอดผักกระเฉดนะครับผม
ปลาทอด ใส่ไข่ชะอมด้วย
อ่า
อุ้ย
ไม่ต้องพูดมากครับผมลุยกันเลย
มีเด็กของแซ่บอีกแล้ว
นี่ แกงข้ม เอ้ย แกงหอย <laughs> แกงแกงหอยขม ข้นๆเออ
ใจเย็น ไม่มีใครแย่งกินหรอกอยู่สองคน
โอ้โหหิวข้าวแล้ววะ แล้วก็แกงส้มผักกระเฉด แล้วก็ผักชะอมทอดไข่ใส่ไปด้วยนะครับ
ต้องเปรี้ยวๆ
ไม่อร่อยนะ ให้ด่าด้วย เมนูวันนี้
โอเค
อืม มาชมผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับผม
อืม
อืม
มีผักกระเฉดสดด้วย
อืม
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 อืมแซ่บคุณผู้ชม
แกงหอย อย่างอร่อย นี่ แกงส้มกินแล้วชุ่มคอ
ต้องเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆแบบเนี้ย
ผักกระเฉดผมเอาสดเลย
มันกรอบกว่า
ไม่ต้องอุ่น
ใช่สุกแล้วมันมันไม่ค่อยกรอบ
อืม ทำไงเดี๋ยว
กับไข่ วันนี้เขาทำไม่ค่อยข้นนะ
ไม่ค่อยข้น เขาให้น้ำซด
ปกตินี่คือน้ำข้นติดตัวหอยคุณผู้ชม นี่เลย
มันเอาอะไรไม่ยาก <laughs> ถ้าแรงลมดีอ่ะ ปลาทอด
มันจะเข้ากันเหลือเกิน
อยากกินอาหารปักใต้อ่ะ
อาหารภาคใต้ ต้องเผ็ดๆผมเคยได้ยินมาว่า
แกงส้มแกงเหลืองแกง
แกงพริกเทียมเนี่ย
ฮะ
เผ็ดมาก
เหรอ
ใช่ ผมเคยเคยดูคลิปนะ เขาบอกว่ามันเผ็ดมากแล้วมันอร่อย สีแดงแป๊ดอ่ะ
อยากกินคั่วกลิ้งไก่
พวกกินไก่
จูบหอยจนแรงหมดอ่ะ <laughs>
โอ้โหทางใต้ก็มีชะอม เออไม่ใช่ชะอม ผักเกษตร
นี่พี่ใส่ไปข้างใต้ ชุ่มคอมาก
ไปใส่น้ำแกงไปแล้วมันดูดน้ำแกงไปเลยนะ
อืม มีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไป อืม
พยายามแล้วสู้พี่เกมไม่ได้
อืม
โปรเหลือเกิน
อืม
ไปแล้วไปแล้ว ใส่กุ้งมาด้วยเนี่ย
ใส่กุ้งใส่ ปลา ใส่ผักทอด ผักกระเฉด
เมื่อกี้มี ผมติดมาด้วย
อืม เราพูดเยอะคุณผู้ชมกับข้าวอร่อย
วันไหนอร่อยจริงแทบไม่ต้องคุยอ่ะ ตักใส่ตักใส่
ไม่ต้องโม้เยอะ ปกตินนท์มันโม้เยอะคุณผู้ชม
ผมเลยว่าคนขี้โว้
นั่นบ้านเลยมือเช็ดกลาง เสียพร้อม
อืมก็เข้าถ่ายนะ มีน้ำให้จำ
อืม
ลูกสมุน ลูกสมุนเราไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ มีแต่หอย
เรากินข้าว โอ้เสียดายป่า
เอาเลยแง่เลย ปลาทอด เอา ตัวนี้โบ หาอะไร
หาพระไอ้ผักทอดอ่ะ พอไอ้หมาบ้าง
อืม ไม่ได้กินกลับอย่างน้อยได้กินข้าวนะ
กินไม่กินแล้วแต่จะโปรด
ไม่เหลือ <laughs> กินไปแล้ว
อย่างล้ำ เมนูบ้านๆคุณผู้ชมแกงส้มแกงหอยนะครับผม ตอนนี้ก็ อิ่มนะครับก็แบ่งข้าวให้หมาไปด้วยคนละกำนะครับผมมันมานั่งรอมันก็ดูเนาะหิวข้าว
น่าสงสาร
เออ ไปเดี๋ยววันนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมไม่พบเจอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ